หารครับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดจะส่งชุดบรรเทาสาธารณภัยครับไปพร้อมกับหน่วยงานราชการจิตอาสาในพื้นที่เนี่ยเข้าไปในอำเภอเวียงป่าเป้านะครับไปตามหาผู้สูญหายในหมู่บ้านห้วยทรายขาวที่ตำบลบ้านโป่งนะครับพื้นที่ตรงนี้เองฮะชุมชนเนี่ยประสบภัยน้ำท่วมคือน้ำป่าไหลหลากนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพยายามที่จะค้นหาแล้วแล้วก็ต้องหยุดค้นหาเพราะว่าฝนตกหนักประกอบกับมีน้ำป่าไหลหลากขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งภารกิจค้นหายังปรากฏว่าปรากฏว่ายังไม่พบผู้สูญหายครับเพราะฉะนั้นก็เลยนำกำลังทั้งหมดเนี่ยเข้าไปช่วยประชาชนมีทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็คนสูงวัยนะฮะเป็นชายสิบเก้าคนหญิงสิบห้าคนอพยพออกจากพื้นที่ฮะเพราะว่าอาจจะเกิดภัยจากน้ำป่าได้อีกประกอบกับบ้านเรือนก็ไม่สามารถเข้าอยู่อาศัยได้นะครับเพราะว่าน้ำป่าพัดพังเสียหายกันหมดเลยโดยนำประชาชนเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวอบต.บ้านโป่งนะฮะอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็แจ้งให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งเข้าไปช่วยเหลือกันต่อไปครับ